อยู่ด้วยนิพพานนะครับอยู่ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยนิพพานและมีความสุขนะครับ มีความสุข ความสงบ ความปราณีตนะครับ เพราะว่าการ รักพระนิพพาน นะครับ หรือว่าการศรัทธาในพระนิพพาน หรือว่าการชื่นชอบ นะครับ ความพอใจถูกใจใน พระนิพพานนั้น นะครับ เป็นสิ่งดีนะครับ อยู่ด้วยนิพพาน เมื่อเราอยู่ด้วยนิพพานแล้วมัน ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเป็นภาระ ว่าเออ จะทุกข์เมื่อไหร่ เพราะว่านิพพานนั้นพระนิพพานนั้นไม่มีทุกข์นะครับ การอยู่ด้วยนิพพานนั้นมันไม่ต้องกังวลเรื่องความเปลี่ยนแปลง นะครับ ความไม่เที่ยง ความทุกข์ เพราะว่า ในพระนิพพานนั้นไม่มีขันธ์นะครับ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ก็เลยไม่มีขันธ์ห้า ก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความ พบเจอพลัดพราก หรือว่าประสบสิ่งไม่เป็นที่รัก เพราะว่า ในนิพพานนั้นปราศจาก นะครับความทุกข์ปราศจากความกังวลปราศจากความเร่าร้อน ปราศจากความเป็นเราของเราหรือตัวของเรา ก็เลยไม่มีการ เกิดดับการเจริญหรือเสื่อม การไปการมาหรือว่าใช้ฟูให้แฟบให้ยินดียินร้ายไม่มี ฉะนั้น ก็เลยสบายนะครับสบาย เพราะว่า อยู่ด้วยนิพพานนะครับ เป็นการอยู่ที่ไม่ต้องอิงอาศัยอามิสนะครับ เป็นการอยู่โดยที่ไม่ต้องแสวงหา เป็นการอยู่โดยที่ว่าไม่ต้อง เดือดร้อนนะครับ ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ เพราะว่า นิพพานนั้นเป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องปรุงแต่ง นะครับ เป็นธรรมชาติที่ไม่ต้อง เกิดความ สูญเสียพลัดพรากนะครับ การอยู่ด้วยนิพพานจึงอยู่อย่างมีความสุขสงบสันติและอิสระปลอดภัย อยู่ด้วยนิพพานเนี่ยอยู่แบบไม่ต้อง กลัว ไม่ต้องหวาดผวา ไม่ต้องสะดุ้ง นะครับ ไม่ต้อง กังวลนะครับ ไม่ต้องหวั่นไหว อยู่ด้วยนิพพานนะครับ อยู่โดยที่ไม่ต้องอาศัย เหตุปัจจัยที่เรียกว่าไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ต้องอาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ไม่ต้องอาศัยความรับจำคิดรู้นะครับ ไม่ต้องอาศัย เพราะว่าการไม่อาศัยธาตุขันธ์อายตนะนี้เอง มันก็เลยไม่ทุกข์ ไม่กังวลไม่ห่วง เพราะว่า ธาตุขันธ์อายตนะนี่มันเป็นกิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร ก็เลยไม่ต้องอาศัยมาร การอยู่ด้วยนิพพานนี้ก็เลยไม่ต้อง คอยเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น นะครับ ไม่ต้อง อาศัยความคิดการพูดการกระทำก็เลยไม่ต้องอาศัยกรรม ไม่ต้องอาศัยสัญญา เจตนาภาษามนสิการ อยู่ด้วยนิพพานก็เลยสบาย เพราะว่าสัญญาเจตนาภาษามนสิการนี่เป็นเป็นสังขาร เกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ อยู่ด้วยนิพพานนะครับไม่ต้องอาศัยกิเลสคือความรักโลภโกรธหลง นะครับเพราะว่าความรักโลภโกรธหลงนี่มันเป็นกิเลส นิพพานนั้นไม่มีกิเลส นะครับไม่มีตัณหานันทิฉันทะ นะครับฉันทะความพอใจนันทิความเพลินตัณหาความอยากราคะความใคร่ นะครับอยู่ด้วยนิพพานไม่มี นะครับ อยู่ด้วยนิพพานก็เลยไม่เล่าร้อนเพราะ ราคะตัณหานันทิ นะครับหรือว่า ความเพลิน ฉันทะความพอใจตัณหาความอยาก อยู่ด้วยนิพพานก็เลยไม่ต้องเล่าร้อนนะครับอยู่ด้วยนิพพานไม่เบื่อนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรน่าเบื่อไม่มีอะไรเกิดดับ นะครับไม่มีอะไรซ้ำซาก อยู่ด้วยนิพพาน นะครับไม่มีกรรมไม่มีกิเลสไม่มีวิบาก นะครับอยู่ด้วยนิพพานไม่มีวิบากที่เป็นเวทนา เพราะเวทนานั้นอยู่กับขันธ์ อยู่ด้วยนิพพานนะครับไม่ต้องเสียอารมณ์ ไม่ต้องเสียความรู้สึกไม่ต้องเสียความตั้งใจไม่ต้องเสียใจ เพราะว่านิพพานนั้นปราศจาก อารมณ์ความรู้สึกความคิดจิตใจ นะครับเพราะว่าถ้าคิดผิดก็ตัดสินใจผิดเข้าใจผิดก็จะเกิดโทษเกิดความประมาทเบียดเบียนตัวเองผู้อื่น แต่ว่าอยู่ด้วยนิพพานไม่มีความเข้าใจผิดคิดผิดพูดผิดหรือทำผิดหรือว่าเข้าใจผิดหรือตัดสินใจผิดเพราะนิพพานไม่มีสิ่งเหล่านี้ อยู่ด้วยนิพพาน นะครับอยู่ด้วยนิพพานไม่ต้องวุ่นวายเรื่องคนเรื่องสัตว์ เรื่องสรรพสัตว์เรื่องคนทั้งหลายเรื่องมนุษย์เทวดาพรหมมาร เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเพราะว่านิพพานนั้นปราศจากความเป็นสัตว์ไม่มีสัตว์นะครับไม่มีรูปไม่มีนาม ฉะนั้นก็เลยสบายเพราะว่าเมื่อมีสัตว์แล้วมันวุ่นนะครับเพราะสัตว์นั้นชอบเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น นะครับชอบปรุงแต่ง นะครับเปลี่ยนรูปเปลี่ยนนามอยู่เรื่อย จนเป็นทุกข์นะครับ นิพพานไม่มีความจำไม่มีความคิดนะครับไม่มีความรู้ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเกิดแก่เจ็บตาย นิพพานก็เลยสบายเพราะว่าไม่ต้อง อุปทานขันธ์ไม่ต้องคอยยึดถือขันธ์ ไม่ต้องคอยบริหารจัดการ ขันธ์นะครับมันก็เลยไม่ทุกข์ นิพพานอยู่ด้วยนิพพานนะครับนิพพานเย็นไม่เล่าร้อนเพราะไม่มีกิเลสกรรมวิบาก อยู่ด้วยนิพพานนะครับอยู่ด้วยนิพพานในชีวิตประจำวัน นะครับนิพพานอยู่นอกเหนือเหตุปัจจัยหรือว่า อยู่นอกเหนือบุคคลชุมชนสถานที่และเวลานิพพานก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาบุคคลชุมชนสถานที่ ก็เลยไม่ต้องวางตัววางตนนะครับเพราะนิพพานนั้นปราศจากตัวตน อยู่ด้วยนิพพานนะครับอยู่ด้วยนิพพานเมื่ออยู่ด้วยนิพพานแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคไม่ต้องกังวลเรื่องความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้องกังวลเรื่องมิตรภาพสังคมโลกชีวิตสรรพสัตว์ความเป็นพ่อแม่พี่น้องศิษย์อาจารย์คนรักสรรพสัตว์ไม่ต้องทุกข์กับสิ่งที่มีที่เป็น นะครับนิพพานอยู่ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยนิพพานนะครับอยู่ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยนิพพานไม่ต้องกังวลเรื่องการแสวงหาการได้มาการครอบครอง การรักษาสูญเสียพลัดพรากเพราะนิพพานนั้นปราศจากโลกธรรม เพราะว่านิพพานนั้นไม่มีลาภเสื่อมลาภไม่มียศเสื่อมยศสุขทุกข์สันทา นิพพานไม่ต้องทุกข์กับสมมุติเพราะนิพพานนั้นเป็นวิมุตตินะครับ เพราะสมมุติมันเปลี่ยนแปลงมันก็เลยทุกข์ก็เลยเดือดร้อนก็เลยเบียดเบียนทั้งกายทั้งใจทั้งรูปทั้งนามทั้งธาตุทั้งขันธ์ตลอดเวลา อยู่ด้วยนิพพานนะครับไม่ต้องเหนื่อยนะครับความเป็นหญิงเป็นชายพระนิพพานปราศจากเพศปราศจากวัย นะครับวัยวุฒิคุณวุฒิวุฒิภาวะต่างๆนิพพานไม่มีนิพพานนั้นว่างจากสิ่งเหล่านี้ อยู่ด้วยนิพพานนะครับอยู่ด้วยนิพพาน เมื่ออยู่ด้วยนิพพานแล้วไม่อันธพาล นะครับไม่เป็นอันธพาลก็คือไม่ ว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายนะครับทั้งร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งตัวเองพูด อยู่ด้วยนิพพานแล้วมันไม่ประมาท ไม่กำหนัดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงไม่มัวเมาไม่เกิดความเสื่อมโทษทุกข์ ครับอยู่ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยนิพพานไม่ต้องห่วงร่างกายนะครับจะหล่อไม่หล่อสูงขาว อ้วนดำต่ำผอมไม่ต้องห่วงเพราะไม่มีกาย ไม่มีจิตไม่ต้องห่วงว่าจิตจะดีไม่ดีนะครับจิตจะไม่ต้องห่วงว่าจะเสียสติหรือสติไม่ดี นะครับไม่ต้องห่วง ว่าจะมีศีลไม่มีศีลมีสมาธิไม่มีสมาธิมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาศรัทธาหรือไม่มีศรัทธามีความเพียรหรือไม่มีความเพียร นิพพานอยู่ด้วยนิพพานไม่ต้องห่วงไม่มีความเจริญและความเสื่อมในสิ่งในสังขารทั้งหลายในธรรมทั้งหลาย นะครับเพราะนิพพานเนี่ยมันว่างจากสังขาร ในธรรมทั้งหลาย นะครับนิพพานก็เลยสงบสันติ อยู่ด้วยนิพพานนะครับอยู่ด้วยนิพพาน เพราะว่าการอยู่ด้วยนิพพานนั้นมันผ่านวันผ่านคืนอย่างตื่นรู้ นะครับอยู่ด้วยนิพพานเนี่ยมันไม่ต้องกังวล เรื่อง กิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์เพราะนิพพานปราศจากสิ่งเหล่านี้ นะครับอยู่ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยนิพพานแล้วสบายนะครับไม่ต้องหวงไม่ต้องห่วงไม่ต้องหึง นะครับไม่ต้องหาไม่ต้องอะไรกับอะไรนะครับอยู่ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยนิพพานแล้ว นะครับอยู่ด้วยนิพพานแล้วเขาเรียกว่าถึงที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งนะครับเป็นจิตเกษม อยู่อย่างไม่ต้องหวาดหวั่นหวั่นไหวอยู่ไม่ต้องวุ่นวายกับคนกับสัตว์กับสิ่งของ อยู่ด้วยนิพพานไม่ต้องห่วงธาตุนะครับไม่ต้องห่วงธาตุน้ำลมไฟอากาศวิญญาณมันจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงมันจะให้คุณให้โทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์สาระไม่ใช่สาระ อยู่ด้วยนิพพานแล้วไม่ต้อง วุ่นวายหวั่นไหวไม่ต้องกังวลเพราะสิ่งเหล่านั้นมันเกิดและดับหมดเกิดและเสื่อมไม่หายหมด อยู่ด้วยนิพพานไม่ต้องห่วงชีวิตว่าจะอยู่กินยังไงจะไปจะมาจะใช้ชีวิตยังไง นะครับเพราะว่าอยู่ด้วยนิพพานแล้วมันปราศจากการ เป็นมาเป็นอยู่และเป็นไปในเรื่องการดำรงอยู่ นะครับอยู่ด้วยนิพพานแล้วมันไม่มี เรื่องเศร้าเรื่องซึมเรื่องเซ็งเรื่องเบื่อเรื่องหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านนะครับหรือว่าเรื่องสัตว์เรื่องบุคคล อยู่ด้วยนิพพานนะครับอยู่ด้วยนิพพานและวิเวก นะครับไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายเรื่องกายเรื่องจิตเรื่องสัปปายะสบายไม่สบาย เพราะว่านิพพานนั้นพ้นไปจากสัปปายะ ไม่ว่าอาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มยาสาโลกคนสัตว์ธรรมะ นะครับธรรมชาติอากาศ นะครับ เพราะว่า นิพพานนั้นพ้นไปจากมรรคผล นะครับผ่านพ้นมรรคผ่านพ้นผลมาแล้วก็เลยนิพพานก็เลยอยู่ด้วยนิพพาน มรรคผลนั้นยังเป็นการ ศึกษาการปฏิบัติอยู่ นะครับทั้งเรื่องโลกเรื่องธรรมเรื่องโลกียธรรม เรื่องมรรคผลนิพพาน ฉะนั้นการที่จะสำเร็จนิพพานก็จะอยู่ได้ เพราะว่าถ้าจะไม่สำเร็จนิพพานนะครับมันยังอยู่ไม่ได้ นะครับยังอยู่ไม่เป็นยังอยู่ไม่เย็นยังอยู่ไม่ว่างยังอยู่ไม่สงบไม่ละเอียดไม่ปาณีตไม่เรียบร้อย นะครับฉะนั้น อยู่ด้วยนิพพานมันก็สงบปาณีตละเอียดเรียบร้อยนะครับเบาสบายผ่อนคลาย ไม่ต้องห่วงการปฏิบัติไม่ต้องห่วงการศึกษา การเรียนการสอนการสวดการสร้างเผยแพร่ปฏิบัติเพื่อตัวเองและเพื่อผู้อื่นไม่ต้องห่วงเพราะนิพพานนี้มันวางแล้วมันปลงมันปล่อยมันจบมันเกษียณ นะครับมัน ไม่เนียนมันไม่อยากมันไม่เร่าร้อนเขาเรียกว่าไม่ร้อนวิชา มันปลงมันปล่อยมันวาง นะครับไม่ว่าการเรียนการสอนไม่ว่าการปฏิบัติ นิพพานนี่มันปลงทั้งการเรียนการสอนการปฏิบัติจบก็ได้จบการเป็นครูเป็นอาจารย์ เป็นมิตรเป็นศัตรูจบการเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง จบการเป็นผัวเมียสามีภรรยา นะครับจบการความเป็นอะไรต่อมีอะไร อีกเยอะแยะมากมายจบความมีความเป็น ปลงปล่อยวางหมด อยู่ด้วยนิพพาน นะครับอยู่ด้วยนิพพานอยู่อย่างสันติอยู่อย่างอิสระ อยู่อย่างสงบอยู่อย่างผ่อนคลายอยู่อย่างไม่กังวลไม่ยึดถืออยู่อย่างไม่เล่าร้อนไม่เดือดร้อนกับ สิ่งที่อาศัย กันและกัน นะครับ เพราะนิพพานนี้พ้นจากการอาศัยซึ่งกันและกันก็เลยหมดเหตุหมดปัจจัยนะครับอยู่ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยนิพพานนะครับไม่ต้องกังวลหวังไม่ต้องมุ่งหวังไม่ต้อง ห่วงหวงนะครับไม่ต้องวุ่นวาย นะครับไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องกลัวจะเสียสติเสียสมาธิหรือว่าหมดปัญญาหรือหมดศรัทธาหมดความเพียรอยู่ด้วยนิพพานไม่ต้องกลัวหวงว่าจะหมดธรรม หรือว่าจะเป็นทุกข์หรือจะมีภาระ หรือว่าจะต้องให้เหนื่อยให้ยากให้ลำบากไม่ต้องกับคิดเรื่องนั้นนะครับ อยู่ด้วยนิพพาน นะอยู่ด้วยนิพพานแล้วก็ ไม่ต้องเสียอารมณ์ไม่ต้องเสียใจเสียความรู้สึกไม่ต้องคิดมากไม่ต้องพูดมากไม่ต้องทำอะไรมากนะครับใช้ชีวิตอย่าง สังวรสำรวมสงบสตินะครับไม่ต้องกลัวว่าจะ ประมาทเสื่อมโทษทุกข์เพราะว่าอยู่ด้วยนิพพานแล้วมันหยุดการเดินทางหยุดการแสวงหา นะครับถึงที่สุดแห่งทุกข์ นะครับทำนิพพานให้แจ้ง นะครับถึงทำบรรลุธรรมแจ้งธรรมก็อยู่ด้วยนิพพานคำว่าแล้วนะอยู่ก็คืออยู่ด้วยนิพพานนี่แหละ ถึงสิ่งที่ถึงบรรลุสิ่งที่บรรลุแจ้งถึงสิ่งที่แจ้งแล้วแลอยู่ก็คืออยู่ด้วยนิพพานนะสำเร็จ เบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นเป็นวิโมกข์วิมุตติเป็นสุญญตา แล้วก็เป็นนิพพานก็คืออยู่ด้วยนิพพาน อยู่ด้วยนิพพานและหมดห่วง นะครับหมดห่วงหมดกังวล นะครับไม่ต้องแย่งชิงนะครับไม่ต้องในกับการเรียนการปฏิบัติ นะครับพอสำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วก็โล่งโปร่งเบาสบายนะครับ อยู่ด้วยนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับอยู่ด้วยนิพพานอยู่ด้วยนิพพานอยู่ด้วยนิพพานนะครับ